อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Adamas Club นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับ มาสค์ไรเดอร์ที่มีปีก แต่ก่อนอื่นเลย เรามาขอบคุณคุณ Amazon ที วี ที่กด Super Thanks ให้เรา สี่สิบ บาทก่อนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนสนับสนุนคลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ แปด นะครับ มาสค์ไรเดอร์จิน Burning Falcon บอกเลยนะครับ มาสค์ไรเดอร์จินเนี่ยมันก็จริงๆมันก็บินได้ทั้งสองร่างนะ ก็คือมาสค์ไรเดอร์จิน Flying Falcon แล้วก็มาสค์ไรเดอร์จิน Burning Falcon นะครับ แต่ร่าง Burning มันเท่กว่าไง ผมก็เลยเลือกร่างนี้มานะครับ ร่างนี้ก็อาจจะบินไม่บ่อยนะ แต่ว่ามันก็มีฉากที่โชว์บินเรื่อยๆนะ ภาพประกอบผมอาจจะหามาได้น้อยหน่อยนะ แต่ว่าจริงๆอะในเรื่องอะมันก็บินเยอะอยู่หรอก แต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ ก็โอเคนะ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ โดยรวมนะครับ ปีกของมาสค์ไรเดอร์จิน Burning Falcon ก็สวยงามมาก ระดับหนึ่ง ปีกมันจะเหมือนใบมีดอะแต่ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มาสค์ไรเดอร์จิน Burning Falcon จริงๆผมจะเอา มาสค์ไรเดอร์ Zero One Flying Falcon มาด้วย แต่ว่าแม่งไม่มีปีกนะเสียดาย เออ มันมีแบบโฮโลแกรมมาแป๊บเดียวอ่ะ เออ แล้วก็ผมว่ามันมันเร็วไปนะครับ มันใช้ไม่บ่อยเท่าไหร่
ไปดีมาดีค่ะ ประธาน
อันดับที่ เจ็ด นะครับ มาสค์ไรเดอร์ชินสเปกเตอร์ บอกเลยนะครับ มาสค์ไรเดอร์ชินสเปกเตอร์เนี่ย ถึงปีกมันจะไม่โผล่มาบ่อยนะ จริงๆก็คือโผล่มาครั้งเดียวด้วย เพราะว่ามันคือร่างพิเศษนะครับ แล้วก็โผล่มาตอนแค่ตอนแปลงร่างนะ แล้วก็ตอนท่าไม่ตาย แต่โผล่มาทีไรนี่คือปีกมันอลังการ แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ แน่นอนว่าผมไม่ชอบดีไซน์มาสค์ไรเดอร์โกสหลายๆร่างเลย แล้วในซีรีส์เนี่ยมันทำเหมือนแบบว่าผมยิ่งไม่ชอบเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำร่างมาเยอะเท่านั้นนะครับ เออ และร่างมันเยอะมหาศาลมากสำหรับมาสค์ไรเดอร์โกสเนี่ย แต่ในที่สุดมันก็มีร่างที่ถูกใจก็คือร่างชินสเปกเตอร์ แล้วก็โกสร่างใหม่ๆร่างแบบสุดยอดอะไรเงี้ยมันพอดูสวยหน่อยนะครับ โดยรวมชินสเปกเตอร์นะครับ ก็สวยงามสีฟ้าอร่ามสวยผสมสีขาว แถมตอนใช้ท่าไม่ตายเนี่ยมันก็มีปีกมาประดับอีกนะครับ ทำให้ดูเท่ขึ้นไปอีก จริงๆอ่ะมาสค์ไรเดอร์สเปกเตอร์มันก็มีหลายร่างนะที่มีปีก แต่โดยรวมคือผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบร่าง Deep Specter เงี้ยมันก็มีนะ เป็นปีกเหมือนลูกกระตา แล้วก็ร่างอะไรอีกสักร่างเนี่ยเหมือนรถมอไซค์ที่มันเหมือนปีกครับ อันนั้นผมก็ว่าประหลาดไปหน่อย เลยได้มาอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับสำหรับมาสค์ไรเดอร์ชินสเปกเตอร์ ต่อไปอันดับที่หกนะครับ มาสค์ไรเดอร์โอสพูโทเทล่าคอมโบบอกเลยร่างนี้ก็เป็นหนึ่งในร่างขวัญใจมหาชนนะครับแน่นอนว่าร่างนี้แม่งมีปีกของไดโนเสาร์อยู่แล้วคือขนาดมันยังไม่ใช้พลังไดโนเสาร์มันก็มีปีกประดับอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับก็ตรงคอนเซปต์กับคลิปเราสุดๆนะครับแต่ปีกมันก็ไม่ได้สวยงามอลังการขนาดนั้นนะครับตอนที่มันประดับอยู่ข้างหลังแต่ถ้ามันได้ใช้ปีกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นนะครับแล้วปีกมันจะเป็นแบบว่าเหมือนปีกของเทอราโนดอนนะครับคือสวยเท่เลยแปลกดีนะครับปกติเราจะเห็นแต่มาสค์ไรเดอร์ที่มีปีกที่มันเป็นแบบแมลงหรือว่าเป็นปีกนกอย่างนี้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าร่างทาจดอคอมโบนี่ไม่ติดนะคือทาจดอคอมโบเนี่ยคนมันเอามาติดเยอะแล้วนะผมว่าแม่งไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวซ้ำกับคนอื่นนะแล้วเบื่อหน้าไอ้ทาจดอคอมโบแล้วด้วยถึงมันจะเป็นร่างขวัญใจมหาชนก็เถอะ ต่อไปอันดับที่ห้านะครับ Kamen Rider Phantom Build บอกเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่ใครบอกว่ามันไม่มีปีกนี้ผมเถียงขาดใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินเจ็ตนะมันต้องมีปีกอยู่แล้วนะครับถึงปีกเดียวๆมันจะไม่เท่มากแต่ถ้าดูโดยรวมกับร่างกายมันแล้วเนี่ยก็จะดูโคตรเท่นะครับแถมผมชอบสีของมันด้วยนะโทนสีของมันดูแบบจริงจังดีเนาะเป็นเขียวแก่ๆดูเหมือนทหารหน่วยรบพิเศษดีนะครับแล้ว Phantom Build เนี่ยโคตรเก่งเลยนะครับขนาดมาสค์ไรเดอร์กิด Perfect Kingdom เนี่ยแล้ว Kamen Rider Cross แมกมาเนี่ยลุมเนี่ยแม่งยังแบบโหตึงมืออยู่เลยนะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่ห้านะครับสำหรับ Kamen Rider Phantom Build
俺の最高傑作。
ต่อไปอันดับที่สี่ Kamen Rider Aguilera Queen Bee Genome นะครับบอกเลยนะอันเนี้ยที่ได้ติดอันดับเนี่ยเพราะว่ามันร่างมันเท่นะครับปีกมันก็สวยแถมในเรื่องเนี่ยก็เก่งระดับหนึ่งด้วยนะครับบอกเลยนะว่าไม่เกี่ยวกับคนแสดงนะครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฮานะทั้งนั้นนะครับคือฮานะเนี่ยคือไม่เกี่ยวเลยเรานับแค่ร่างมาสค์ไรเดอร์นะครับคือ Kamen Rider Aguilera เนี่ยปีกมันจะไม่โผล่มาประดับข้างหลังตลอดนะครับเวลามันจะใช้เนี่ยมันถึงจะโผล่ออกมานะครับจะคล้ายๆ Valkyrie Lightning Hornet นะครับก็พอดูรวมๆแล้วระหว่างสีขาวกับสีแดงที่มันตัดกันเนี่ยก็ทำให้ดูดีนะครับก็ประมาณนี้บอกเลยนะครับว่าไม่เกี่ยวกับฮานะที่เป็นร่างมนุษย์นะครับนับแค่ที่เป็นร่างมาสค์ไรเดอร์เท่านั้นนะครับนี่ไม่เกี่ยวเลยเลยได้มาอยู่อันดับที่สี่นะครับสำหรับ Kamen Rider Aguilera
ขอชดใช้ด้วยชีวิตนี้ นี่คือการเตรียมใจของฉัน แปลงร่าง
อันดับที่สามนะครับ Kamen Rider Build Hawk Gatling นะครับ บอกเลยร่างนี้ก็เท่ระดับหนึ่ง โดยรวมอ่ะผมว่ามันเฟี้ยวแล้วก็ตอนมันแปลงร่างเนี่ยมันจะมีปีกเล็กๆนะครับติดอยู่ข้างหลัง แต่ถ้ามันใช้ร่างปีกเต็มที่แล้วเนี่ยเวลาจะบินแล้วเนี่ยปีกมันจะขยายใหญ่ออกมานะครับแล้วปีกมันจะเท่แบบเท่เลยอ่ะสวยเลยนะครับโดยรวมก็คือผมว่ามันก็เข้าอยู่แหละร่าง Gatling กับร่างไอ้นกเนี่ยจริงๆอะมาสค์ไรเดอร์บิวอะมันจะหาร่างเท่ยากมากๆเลยนะเพราะว่าแต่ละร่างมันจะแบบสลับฝั่งกันอะแต่ร่างนี้ถือว่าเป็นร่างที่ผมพอรับได้นะครับและอย่างชอบที่มันมีปีกด้วยนะครับแถมยิงปืนได้ก็คือเฟี้ยวโดยดีไซน์ตัวของปีกเนี่ยคือมันสวยเรียงงามอยู่แล้วคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสำหรับมาสค์ไรเดอร์บิวนะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่สามนะครับมาสค์ไรเดอร์บิว Hawk Gatling อันดับที่สองนะครับ Kamen Rider Holy Light บอกเลยนะครับไอตัวนี้ก็เป็นมาสค์ไรเดอร์ที่แม่งใช้ปีกคุ้มที่สุดแล้วนะผมว่าผมเพิ่งดูมาสค์ไรเดอร์รีไวท์จบแล้วด้วยแหละขนาดตอนที่ยังไม่ใช้งานปีกนะครับมันก็จะมีปีกเล็กๆที่งอกไว้ตรงหลังนะครับแต่พอใช้ปีกแล้วเนี่ยปีกมันก็จะโผล่มาแบบเต็มเลยเป็นเต็มหน้าจอเลยนะครับคือสวยแล้วปีกมันสวยงามมากอ่ะเออเหมือนเทพเจ้าเลยนะครับยิ่งตอนที่ไดจิได้ร่างนี้ใหม่ๆมาแม่งเอ้ยเออาบินเออาบินนะครับอยู่ในตึกแม่งยังบินอ่ะคิดดูดิแต่ว่าผมไม่ชอบมันเท่าไหร่แม่งงี่เง่าไปหน่อยแม่งอยู่ดีไปอยู่ฝั่งตัวร้ายเฉยเลยนะครับแต่สุดท้ายคุณฮิโรมิเนี่ยก็ขอเดิมพันด้วยกายด้วยวิญญาณจนดึงไดจิเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้นะครับแม่งงี่เง่ามาตั้งหลายตอนจากนั้นไดจิน่ะมันก็ได้ร่างใหม่เป็น Kamen Rider Evility Rise นะครับบอกเลยร่างนี้แม่งโหก่อนตอนแปลงร่างอ่ะมันจะเท่มากนะเพราะว่ามันจะมีปีกของมาสค์ไรเดอร์ Evil นะแล้วก็ปีกของมาสค์ไรเดอร์ Rise นะครับโหแม่งเท่มากแม่งแบบเหมือนเทพมารอ่ะอย่างกับเทลเลนเนอร์นะครับโดยรวมอ่ะผมชอบมากเลยตอนเนี้ยแต่พอมันแปลงร่างแล้วเนี่ยปีกทั้งสองสองแบบอ่ะมันก็รวมร่างกันนะมันก็ดูแบบ ก็คล้ายๆปีกร่าง Holy Light เลยแต่ว่าร่าง Evility Light เนี่ยมันจะมีผ้าคลุมเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็มีปีกเล็กๆอ่ะงอกไว้ติดตรงหลังอีกนะครับโอ้โห แม่งเอาทุกอย่างเลยเว้ยโดยรวมนะครับตัวนี้ก็ตรงกับคอนเซปต์คลิปเราสุดๆเลยนะครับเอาอันดับที่สองไปเลยนะครับ ต่อไปอันดับที่หนึ่ง Kamen Rider Den-O Super Climax Form ร่างนี้นะครับก็จะปรากฏตัวในตอนพิเศษโชว์ Kamen Rider Den-O and Decade Neo อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วแต่ปรากฏตัวมาแป๊บเดียวนะโดยร่างนี้นะครับจะมีปีกของมันชื่ออะไรวะซีกปะมันน่าจะชื่อซีกหรือซิดอะไรสักอย่างนี่แหละ มาติดข้างหลังของร่าง Climax Form นะครับก็เลยกลายเป็นร่าง Super Climax Form ก็เป็นปีกแบบเท่แถมแอบตลกด้วยโดยรวมก็คือผมชอบนะร่างนี้ถึงมันจะเป็นแบบร่างตัดแปะก็เถอะแต่พอตอนที่มันใช้ Rider Kick แล้วเนี่ยปีกมันกางออกมาจะแบบโหยเท่อลังการงานสร้างมากเลยนะครับแถมร่างนี้แม่งปรากฏตัวมาแป๊บเดียวเลยนะในเรื่องอื่นๆอ่ะร่างนี้ก็ไม่ค่อยปรากฏตัวมาเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปรากฏตัวในมาไรเดอร์ดีเคดมั้งแต่ว่ามันก็แบบเห็นแวบๆอ่ะไม่ได้แบบชัดเจนเหมือนใน The Movie นี้นะครับสำหรับมาไรเดอร์ที่มีปีกเนี่ยผมชอบ Den-O Super Climax Form ที่สุดแล้วเพราะว่ามันดูคลาสสิกนะครับเอาอันดับที่หนึ่งไปเลยนะครับ
หืม อะไรกันเนี่ย เจ้านกพิราบ แกเองเหรอ เฮ้ย
งดงามใช่ไหมล่ะ
เจ้าบ้า รับไม่ได้ต่างหากแล้ว ออกไปเลย ออกไปเลย เดี๋ยวดีด เดี๋ยวดีด เดี๋ยวดีด
คุณนกก็
เยอะ เย้ย
อ้าวครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับมาสค์ไรเดอร์ที่มีปีกนะครับจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่มีปีกอย่างมาสค์ไรเดอร์สไนท์เนี่ยมันก็มีปีกนะแต่ว่าปีกมันเป็นเครื่องบินเจ็ตนะหรือมาสค์ไรเดอร์อื่นๆก็มีเยอะแยะนะโกสอะไรเงี้ยก็มีเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็เม้นพูดคุยกันได้นะครับอยากได้คลิปอะไรเนี่ยก็เม้นบอกกันได้นะครับขอคลิปที่มันเป็นไปได้หน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่ามาสค์ไรเดอร์พลังดินอย่างเงี้ยมันมีที่ไหนวะมีแต่มาสค์ไรเดอร์วิสาดมั้งร่างร่างสีเหลืองนะครับอันนั้นนะเออมีอยู่แต่เราก็ต้องรวบรวมมาหลายๆตัวนะปกติผมต้องรวบรวมมาคือมาเกินอยู่แล้วแล้วก็มาคัดอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้โอเคนะครับกฎเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยากได้คลิปอะไรก็เม้นพูดกันได้สมมุติว่าอยากได้มาสค์ไรเดอร์พลังไฟก็เม้นว่าอยากได้มาสค์ไรเดอร์พลังไฟและก็เขียนบอกผมไว้สัก สองสาม ตัวแค่นั้นก็พอนะครับผมจะได้พอนึกออกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กด Super Thanks เราหรือว่า Donate to Wallet มาเป็นกำลังใจได้นะครับก็ถ้าเงินถึงเนี่ยเราก็อาจจะลัดคิวให้ได้นะครับล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ